สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่อง ขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ก็นำเหรียญชนิดสิบบาท เป็นเหรียญที่มีราคาซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญ เหรียญทั้งสี่เหรียญนี้นะครับ พ่อค้าซื้อมาขายไป เขาประกาศรับซื้อ ไม่ว่าจะเป็นช่อง หลายๆช่อง นักสะสม หลายๆท่าน นะครับเขาก็ประกาศรับซื้อกัน เป็นปีพศอะไรที่เขาประกาศรับซื้อ ช่องขายเหรียญ ชาแนล ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดู เริ่มจาก เหรียญแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ ที่ เขามีการประกาศ รับซื้อหรือว่าซื้อขายกัน ราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับก็เป็นชนิดสิบบาท นะครับ ปีพศอะไรเราก็ไปดูกัน ปีพศแรกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ จำนวนการผลิต ไม่ถึงสองล้านนะครับ ไม่ถึงสองล้าน ราคาที่เขาซื้อขายกันก็เหรียญละ ห้าสิบบาทถึง สองร้อยบาท นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญนี้จำนวนการผลิตก็ ต่ำลงมาอีก เหรียญนี้จำนวนการผลิต ไม่ถึงล้านนะครับ เก้าแสนกว่า ราคาเหรียญนี้ก็จะ มีราคาตั้งแต่ ห้าสิบบาท จนถึง สองร้อย บาทเหมือนกัน สภาพผ่านการใช้ ถ้าไม่ผ่านการใช้ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน เลย สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญนี้ก็เช่นกัน ราคาซื้อขายเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง สองร้อย บาท ต่อมานะครับก็เป็นปีสุดท้าย เหรียญสุดท้าย พศสุดท้าย ของในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ราคาซื้อขายก็เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาท เช่นกัน เหรียญในคลิปวิดีโอนี้ทั้งสี่เหรียญสี่พศจำนวนการผลิตไม่ถึง สอง ล้านนะครับ มีราคาซื้อขายกันตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ไปจนถึง สองร้อย บาท ถ้าสภาพใหม่ๆสวยๆ หรือว่าแกะกล่องนะครับ ก็ผ่านการใช้นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน เลยทีเดียวสำหรับบางปีพศครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่องขายเหรียญ ชาแนล ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ